สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมีความสุขทุกวัน ช่องสุขภาพสำหรับผู้สูงวัยที่เราตั้งใจแบ่งปันความรู้ดีๆ เพื่อให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและยืนยาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันโรคการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือประสบการณ์ชีวิตดีๆ ที่อยากส่งต่อให้กันและกัน หากท่านชื่นชอบเนื้อหาของเราขอฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้กับครอบครัวและเพื่อนๆของท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตกใจ และสำคัญมากเกี่ยวกับเมนูอาหารธรรมดาธรรมดาที่เกือบทำร้ายทั้งครอบครัวหนึ่งมาเล่าให้ฟังคุณหมอประเสริฐได้ย้ำเตือนอย่างจริงจังว่า ห้ามกินกระเทียมรวมกับสิ่งนี้เด็ดขาดเพราะอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ การแชร์ข้อมูลนี้เพียงหนึ่งครั้งอาจช่วยชีวิตคนได้หลายคนเลยครับ และในช่วงท้ายเรายังมีเคล็ดลับการใช้กระเทียม 4 แบบ ที่คุณอาจคาดไม่ถึงซึ่งอาจช่วยให้คุณประหยัดเงินได้หลายหมื่นบาทต่อปีเลยทีเดียว กระเทียมเป็นหนึ่งในเครื่องปรุงที่ใช้บ่อยที่สุดในอาหารไทย และเป็นของโปรดของใครหลายคนไม่ว่าจะใช้ผัดต้มทอดยำหรือกินแบบสดๆ คนจำนวนมากมักใส่กระเทียมในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อเพิ่มรสชาติเนื้อสัมผัส และกลิ่นหอมเฉพาะตัวทำให้อาหารน่ากินยิ่งขึ้น หลายคนก็ยังชอบเอากระเทียมมาเสียบไม้ย่างบนเตากินเป็นของกินเล่นด้วยซ้ำ จากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่ากระเทียมมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากอุดมไปด้วยโปรตีนน้ำตาลและวิตามินหลายชนิด ในกระเทียม 100 กรัมมีโปรตีนประมาณ 6.39 กรัมน้ำตาลประมาณ 2.5 กรัมรวมถึงมีวิตามินซีและวิตามิน B6 ในปริมาณที่เหมาะสมสารอาหารเหล่านี้ สามารถช่วยให้ร่างกายได้รับโภชนาการที่สมดุลสนับสนุนการทำงานปกติของร่างกายและส่งเสริมสุขภาพโดยรวม แต่ทั้งๆที่กระเทียมถูกยกย่องว่าเป็นวัตถุดิบเพื่อสุขภาพกลับกลายเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์น่าสลดใจเมื่อไม่นานมานี้เด็กชายวัย 8 ขวบคนหนึ่งมีอาการไม่สบายหนักหลังรับประทานกระเทียมจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หลังจากตรวจอย่างละเอียดและซักถามประวัติการกินอาหารคุณหมอประเสริฐก็ได้ตำหนิผู้ปกครองอย่างจริงจังว่าทำไมถึงให้ทานกระเทียมกับสิ่งนั้นได้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกันแน่ คุณสมศรีอายุ 38 ปีเป็นคนที่ชอบทานกระเทียมมากไม่ว่าจะใส่ในอาหาร หรือทานแบบสดกระเทียมถือเป็นส่วนสำคัญในทุกมื้อของเธอ เธอมีลูกชายวัย 8 ขวบชื่อน้องสมชายซึ่งก็ชอบกินกระเทียมเหมือนกัน ในมื้อกลางวันวันหนึ่งสองแม่ลูกใส่กระเทียมลงในอาหารเป็นจำนวนมากเหมือนทุกครั้งแล้วก็นั่งกินอย่างอร่อยอร่อย แต่หลังจากทานไปได้ไม่นานทั้งคู่ก็เริ่มมีอาการปวดท้องและท้องเสียอย่างรุนแรง ด้วยความตกใจคุณสมศรีรีบโทรหาสามีที่กำลังทำงานล่วงเวลาให้รีบพาทั้งสองคนไปโรงพยาบาลทันที ที่โรงพยาบาลหลังจากได้รับการตรวจอย่างละเอียด และล้างท้องเพื่อรักษาอาการเบื้องต้น ในที่สุดคุณสมศรีและน้องสมชายก็พ้นขีดอันตราย เมื่ออาการเริ่มคงที่คุณหมอประเสริฐ จึงสอบถามอย่างละเอียดว่าทั้งสองคนทานอะไรไปในมื้อกลางวันคำตอบของคุณสมศรีทำให้คุณหมอประเสริฐถึงกับตกใจ เพราะในมื้อกลางวันวันนั้นนอกจากผัดผักใส่กระเทียมจำนวนมากแล้วทั้งคู่ยังทานมะม่วงสุกคนละหนึ่งลูกด้วย ทันทีที่ได้ยินคุณหมอประเสริฐพูดขึ้นมาทันทีว่าทำไมถึงทานสองอย่างนี้พร้อมกันได้ คุณหมอประเสริฐเตือนอย่างจริงจังว่าหลังจากกินกระเทียมแล้วห้ามกินมะม่วงต่อทันที เพราะในมะม่วงมีกรดอะมิโนวิตามินและกรดผลไม้ในปริมาณค่อนข้างมาก เมื่อรวมกับสารบางชนิดในกระเทียมจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ง่ายสร้างสารบางอย่างที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ หากรับประทานร่วมกันในปริมาณมากอาจทำให้เกิดอาการตัวเหลืองตาเหลือง และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของไตทำให้เนื้อไตเสียหายซึ่งฟื้นฟูได้ยาก คุณหมอประเสริฐจึงอยากเตือนทุกคนว่าในชีวิตประจำวันเราควรใส่ใจ การจับคู่อาหารให้มากขึ้นเพราะการเลือกกินอาหารที่เข้ากันได้ดีเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี แล้วกระเทียมไม่ควรทานคู่กับอะไรบ้าง ก่อนจะไปดูข้อห้ามเรามาทำความเข้าใจประโยชน์ของกระเทียมกันก่อนเพื่อที่เราจะได้รู้จักใช้ให้ถูกต้องและหลีกเลี่ยงข้อห้ามได้ดีขึ้น ในวิดีโอนี้ผมยังมีเคล็ดลับการใช้กระเทียม 4 อย่าง ที่น่าทึ่งมาก และอาจช่วยให้คุณประหยัดเงินได้หลายหมื่นบาทต่อปีเลยทีเดียว ในฐานะเครื่องปรุงรสที่พบได้บ่อยในชีวิตประจำวันกระเทียมมีบทบาทสำคัญมากในการทำอาหารการใส่กระเทียมในปริมาณที่เหมาะสมขณะผัดอาหารไม่เพียงช่วยเพิ่มรสชาติ แต่ยังช่วยดับกลิ่นคาวของปลาและเนื้อสัตว์ได้อย่างชาญฉลาดทำให้อาหารทั้งจานมีกลิ่นหอมน่ารับประทาน ตัวอย่างเช่นในการปรุงเมนูปลาอัลลิซิน ในกระเทียมสามารถทำปฏิกิริยากับสารที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นคาวในเนื้อปลาทำให้กลิ่นคาวลดลงอย่างมีประสิทธิภาพอาหาร จึงมีรสชาติสดใหม่อร่อยและกลิ่นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกันกลิ่นและรสพิเศษของกระเทียมยังช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร และช่วยส่งเสริมสุขภาพได้อีกด้วย กระเทียมมีประโยชน์มากมายเดี๋ยวเราไปดูทีละข้อว่าการกินกระเทียมเป็นประจำมีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ข้อที่ 1 ต้านการอักเสบและต้านจุลชีพ กระเทียมมีความสามารถในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อราและไวรัสได้ดีมากสาเหตุหลักมาจากสารประกอบออร์กาโนซัลเฟอร์เช่นอัลลิซิน งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าอัลลิซินสามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและไวรัสหลายชนิดรวมถึงเชื้อที่ดื้อต่อยาบางกลุ่มด้วย ตัวอย่างหนึ่งคือสารสกัดจากกระเทียมมีฤทธิ์ต้านเชื้อสแตฟิโลคอสออเรียสและเชื้ออีโคไลซึ่งเป็นเชื้อก่อโรคที่พบบ่อยได้อย่างมีนัยสำคัญมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับยาปฏิชีวนะบางชนิด นอกจากนี้กระเทียมยังช่วยลดการอักเสบ โดยการปรับสมดุลการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ประโยชน์ข้อที่ 2 ป้องกันและต้านมะเร็ง กระเทียมมีบทบาทสำคัญในการป้องกันโรคมะเร็งบางชนิด สารออร์กาโนซัลเฟอร์ในกระเทียมสามารถยับยั้งการเจริญเติบโต และการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ มีงานวิจัยพบว่าอัลลิซินสามารถกระตุ้นการตายของเซลล์มะเร็ง apoptosis และยับยั้งการแบ่งตัวของเซลล์ กระเทียมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นซีลีเนียมและสารโพลีฟีนอลซึ่งช่วยกำจัดอนุมูลอิสระลดความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชันจึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็ง การศึกษาภาพรวมความสัมพันธ์ระหว่างการบริโภคกระเทียมกับความเสี่ยงมะเร็งพบว่าผู้ที่กินกระเทียมเป็นประจำมีความเสี่ยงมะเร็งกระเพาะอาหารและมะเร็งลำไส้ใหญ่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ประโยชน์ข้อที่ 3 ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด กระเทียมมีผลดีต่อผู้ที่มีปัญหาระดับน้ำตาลในเลือดสูงสารบางชนิดในกระเทียมช่วยส่งเสริมการหลั่งอินซูลิน และเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง งานวิจัยในสัตว์ทดลองพบว่าสารสกัดจากกระเทียมช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและปรับปรุงภาวะดื้อต่อกลูโคสได้ ประโยชน์ข้อที่ 4 ปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือด กระเทียมช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างมีนัยสำคัญสารออร์กาโนซัลเฟอร์ในกระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดลดโอกาสเกิดภาวะหลอดเลือดแข็ง นอกจากนี้กระเทียมยังมีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดและต้านการแข็งตัวของเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน มีการศึกษาขนาดใหญ่ที่พบว่ากลุ่มคนที่บริโภคกระเทียมอย่างต่อเนื่องเป็นระยะยาวมีความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลงอย่างชัดเจน ประโยชน์ข้อที่ 5 เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สารอาหารในกระเทียมเช่นวิตามินซีและสังกะสีมีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น และเพิ่มความสามารถของร่างกายในการต้านทานเชื้อโรค งานวิจัยบางส่วนพบว่าคนที่กินกระเทียมเป็นประจำมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในช่วงฤดูไข้หวัดใหญ่น้อยกว่าคนที่แทบไม่กินกระเทียม ประโยชน์ข้อที่ 6 ปรับปรุงการทำงานของระบบย่อยอาหาร กระเทียมช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยและส่งเสริมการบีบตัวของกระเพาะอาหารและลำไส้ทำให้การย่อยและการดูดซึมอาหารดีขึ้น นอกจากนี้ด้วยฤทธิ์ต้านจุลชีพกระเทียมช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นโทษในลำไส้ และช่วยรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในระบบทางเดินอาหาร ประโยชน์ข้อที่ 7 ชะลอวัย สารต้านอนุมูลอิสระในกระเทียมช่วยชะลอกระบวนการเสื่อมของเซลล์อนุมูลอิสระเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความชราและโรคเรื้อรังหลายชนิด การกำจัดอนุมูลอิสระอย่างมีประสิทธิภาพด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจากกระเทียมจึงช่วยชะลอวัยและป้องกันโรคบางชนิดได้ ประโยชน์ข้อที่ 8 ต้านไวรัส สารสกัดจากกระเทียมสามารถยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสหลายชนิด เช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่ และไวรัสบางชนิดที่ทำให้เกิดโรคติดเชื้อทางเดินหายใจช่วยลดความรุนแรงของอาการป่วยจากไวรัสได้ ประโยชน์ข้อที่ 9 ปกป้องตับ ส่วนประกอบบางอย่างในกระเทียมมีฤทธิ์ช่วยปกป้องเซลล์ตับลดความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชันและส่งเสริมการสร้างเซลล์ตับใหม่ซึ่งมีส่วนช่วยป้องกันและบรรเทาโรคตับบางชนิด แม้ว่ากระเทียมจะมีประโยชน์มากมายแต่ช่วงเวลาและวิธีการกินก็สำคัญไม่แพ้กัน โดยทั่วไปแนะนำให้รับประทานกระเทียมในปริมาณที่พอเหมาะก่อนหรือพร้อมอาหารเพื่อให้แสดงประสิทธิภาพได้ดีและลดการระคายเคืองกระเพาะและลำไส้ ที่สำคัญกระเทียมยังสามารถทำปฏิกิริยาไม่พึงประสงค์กับอาหารบางชนิดได้ง่ายต่อไปเรามาดูกันว่าภายใน1ชั่วโมงหลังทานกระเทียมมีอาหาร4ชนิดที่ไม่ควรทานร่วมด้วย ชนิดที่ 1 ต้นหอม ภายใน1ชั่วโมงหลังทานกระเทียมควรหลีกเลี่ยงการทานร่วมกับต้นหอม เพราะกระเทียมเป็นเครื่องปรุงที่มีรสเผ็ดร้อนและมีฤทธิ์กระตุ้นค่อนข้างแรง ส่วนต้นหอมก็มีฤทธิ์กระตุ้นเช่นกันการกินสองอย่างนี้ พร้อมกันจะทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้ถูกกระตุ้นมากเกินไปในกรณีรุนแรงอาจทำให้ปวดท้องท้องเสียได้ จากมุมมองด้านโภชนาการทั้งกระเทียมและต้นหอมต่างก็มีสารที่ดีต่อสุขภาพ เช่นอัลลิซินในกระเทียมที่ช่วยต้านเชื้อโรคส่วนต้นหอมอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุแต่การทานพร้อมกัน ไม่ได้ทำให้ดีขึ้น ตรงกันข้ามยังอาจรบกวนการดูดซึมสารอาหารบางส่วนด้วย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ระบบทางเดินอาหารค่อนข้างอ่อนแอง่ายต่อการระคายเคือง จึงควรหลีกเลี่ยงการกินกระเทียมร่วมกับต้นหอมหรืออาหารเผ็ดร้อนอื่นๆ ภายใน1 ชั่วโมงหลังทานกระเทียมเพื่อลดความเสี่ยงปัญหาท้องไส้ ชนิดที่ 2 เนื้อวัว เนื้อวัวเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพดีอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก และสารอาหารหลายชนิด คนวัยทำงานจำนวนมากชอบกินสเต็กเนื้อหรือเมนูเนื้ออย่างต่างๆ หากกินในปริมาณที่เหมาะสมก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ แต่ปัญหาคือกระเทียมมีฤทธิ์ร้อนชื้นส่วนเนื้อวัวก็จัดเป็นอาหารบำรุงที่มีฤทธิ์อุ่นเช่นกันเมื่อกินร่วมกันความร้อนชื้นในร่างกายจะยิ่งเพิ่มขึ้นทำให้เกิดอาการไม่สบายเช่นปากแห้งคอแห้งร้อนในแผลในปากหรือท้องผูกได้ง่าย จากมุมมองด้านโภชนาการการกินกระเทียมคู่กับเนื้อวัวไม่เพียงไม่ช่วยเสริมกัน แต่ยังอาจทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ไม่เต็มที่ด้วยสารอาหารจากทั้งสองอย่างอาจถูกใช้ประโยชน์ได้น้อยลง โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ระบบการปรับสมดุลภายในร่างกายเริ่มถดถอยควรหลีกเลี่ยงการทานเนื้อวัวภายใน1 ชั่วโมงหลังทานกระเทียม ชนิดที่ 3 อกไก่ อกไก่เป็นเมนูยอดฮิตของคนลดน้ำหนักเพราะมีไขมันต่ำโปรตีนสูงแต่เนื้อค่อนข้างแห้ง ส่วนประกอบสำคัญในอกไก่คือโปรตีนและกรดอะมิโนหลายชนิด ขณะเดียวกันในกระเทียมก็มีสารบางอย่างที่อาจทำปฏิกิริยากับโปรตีนในอกไก่ส่งผลต่อการย่อย และดูดซึมทำให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้อง หรืออาหารไม่ย่อยได้ง่าย โดยเฉพาะในคนระบบย่อยอาหารไม่ค่อยแข็งแรง นอกจากนี้รสชาติเมื่อกินคู่กันจะค่อนข้างจัด และหนักสำหรับคนที่ไม่ชอบอาหารรสเข้มก็อาจรู้สึกเลี่ยนกินได้ยาก ผู้สูงอายุที่มีการทำงานของระบบย่อยอาหารอ่อนลงหากกินกระเทียมพร้อมอกไก่อาจเพิ่มภาระให้กระเพาะอาหารและส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ ชนิดที่ 4 มะม่วง การทานมะม่วงรวมกับกระเทียมในเวลาใกล้กันอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้หลายอย่าง ในมะม่วงมีกรดผลไม้กรดอะมิโนและโปรตีนในปริมาณค่อนข้างมาก สารเหล่านี้มีฤทธิ์กระตุ้นสูงหากสัมผัสกับผิวหนังโดยตรงอย่างน้ำมะม่วงเปื้อนมุมปากหรือผิวหน้าคนที่แพ้ง่ายอาจเกิดผื่นแดงหรือคันได้ มะม่วงถือเป็นผลไม้ที่มีโอกาสกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ได้อยู่แล้ว เมื่อรับประทานรวมกับกระเทียมซึ่งมีฤทธิ์ระคายเคือง และร้อนในตัวเองก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการแพ้และการระคายเคือง จากมุมมองของแพทย์แผนจีนมะม่วงมีฤทธิ์ร้อน กระเทียมก็มีฤทธิ์อุ่นค่อนไปทางร้อน เมื่อทานพร้อมกันมากๆ จะทำให้เกิดความร้อนสะสม ในร่างกายสังเกตได้จากอาการร้อนในเจ็บคอแผลในปากเลือดออกตามไรฟันเป็นต้น ดังนั้นผู้สูงอายุจึงควรหลีกเลี่ยงการรับประทานมะม่วงภายใน1 ชั่วโมงหลังจากทานกระเทียมเพื่อลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้กระเทียมเองก็ไม่ควรทานร่วมกับอาหารรสจัดเผ็ดร้อนมากเกินไปเพราะถึงแม้กระเทียมจะช่วยฆ่าเชื้อแต่การทานมากเกินไปอาจเป็นอันตรายต่อไตและระบบต่างๆในร่างกายได้เช่นกัน ต่อไปเรามาดูกันว่าใครบ้างที่ไม่ควรทานกระเทียมหรือควรระวังเป็นพิเศษ กลุ่มที่ 1 ผู้ป่วยโรคตา มีคำกล่าวมาตั้งแต่โบราณว่ากระเทียมรักษาได้ร้อยโรคแต่เป็นภัยต่อดวงตา ในตำราแพทย์และตำราดูแลสุขภาพโบราณหลายเล่มได้กล่าวเตือนตรงกันว่าผู้ป่วยโรคตาควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นฉุนแรงโดยเฉพาะกระเทียม การแพทย์สมัยใหม่พบว่าส่วนประกอบบางอย่างในกระเทียมอาจรบกวนสมดุลการทำงานทางสรีวิทยาบางอย่างของดวงตาได้ การรับประทานกระเทียมในปริมาณมากและต่อเนื่องอาจทำให้เกิดอาการตาแห้งตาแดงตามัวหรืออาการระคายเคืองอื่นๆตามมาได้ ดังนั้นผู้ที่มีปัญหาโรคตา โดยเฉพาะระหว่างการรักษาควรงดอาหารรสจัด และมีกลิ่นฉุนเช่นกระเทียมอย่างเคร่งครัด กลุ่มที่ 2 ผู้ที่ร่างกายอ่อนแอและมีภาวะร้อนใน ตามแนวคิดแพทย์แผนจีนเชื่อว่าการทานกระเทียมมากเกินไปจะทำให้พลังชี่ลดลงในตำราบางเล่มระบุชัดว่า กระเทียมมีรสเผ็ดร้อนมีพิษเล็กน้อยทำให้เกิดเสมหะกระตุ้นไฟภายในและสลายพลังชี่กับเลือดสำหรับคนที่ร่างกายอ่อนแอมีภาวะพร่องของชี่และเลือดอยู่แล้ว และมักมีอาการร้อนในหากทานกระเทียมมากเกินไปความไม่สมดุลจะยิ่งรุนแรงขึ้น แพทย์แผนปัจจุบันก็พบว่าในผู้ที่มีภาวะร้อนในอยู่เดิมเมื่อกินกระเทียมเยอะอาจมีอาการเลือดกำเดาไหลเลือดออกตามไรฟัน หรืออาการร้อนในอื่นๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าร่างกายร้อนเกินไป กลุ่มที่ 3 ผู้ป่วยโรคตับ หลายคนเชื่อว่าการกินกระเทียมช่วยป้องกันโรคตับอักเสบ แต่สำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคตับอยู่แล้ว โดยเฉพาะตับอักเสบการกินกระเทียมมากทุกวันอาจไม่ใช่เรื่องดีอย่างที่คิด มีบันทึกในตำราโบราณที่พูดถึงว่าการทานกระเทียมต่อเนื่องเป็นเวลานานอาจทำให้เกิดโทษต่อตับและดวงตา จากมุมมองการแพทย์สมัยใหม่กระเทียมมีฤทธิ์เผ็ดร้อนและกระตุ้นสูงสำหรับผู้ป่วยที่มีไฟในตับ หรือภาวะการอักเสบของตับอยู่แล้วการกินกระเทียมจำนวนมากจะยิ่งทำให้ตับทำงานหนักขึ้น ผู้ป่วยโรคตับอักเสบที่การทำงานของตับบกพร่องอยู่แล้ว หากยังทานกระเทียมมากอาจทำให้อาการอักเสบรุนแรงขึ้น และทำให้การฟื้นตัวช้าลง กลุ่มที่ 4 ผู้ที่ท้องเสียจากสาเหตุไม่ใช่การติดเชื้อแบคทีเรีย กระเทียมดิบมีฤทธิ์กระตุ้นแรงปกติการทานกระเทียมเล็กน้อยอาจช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น และช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ แต่ถ้ากำลังท้องเสียจากสาเหตุอื่นเช่นกินของเย็นเกินไปอาหารเป็นพิษแบบไม่ติดเชื้อ หรือระบบลำไส้ระคายเคืองอยู่แล้วการกินกระเทียมจะยิ่งทำให้เยื่อบุลำไส้ระคายเคืองมากขึ้นเกิดภาวะคั่งเลือดบวม และทำให้การซึมผ่านของของเหลวในลำไส้เพิ่มขึ้น ผลคือท้องเสียบ่อยขึ้นปวดท้องรุนแรงขึ้น และอาจนำไปสู่ภาวะขาดน้ำหรือภาวะแทรกซ้อนอื่นๆได้ง่าย กลุ่มที่ 5 ผู้ป่วยอาการหนักและผู้ที่กำลังรักษาด้วยยาบางชนิด กระเทียมจัดอยู่ในกลุ่มอาหารแสลงสำหรับผู้ป่วยบางประเภท อาหารแสลงหมายถึงอาหารที่ทำให้โรคบางอย่างกำเริบ หรือทำให้อาการรุนแรงขึ้นได้ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่ร่างกายอ่อนแอมากอยู่แล้ว เช่นผู้ป่วยมะเร็งที่กำลังทำเคมีบำบัดผู้ป่วยหลังผ่าตัด หรือผู้ที่ต้องรับยาหลายชนิด ในผู้ป่วยกลุ่มนี้การกินกระเทียมรสจัดอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายท้องคลื่นไส้ หรือเบื่ออาหารทำให้กินได้น้อยลงส่งผลต่อการฟื้นตัว นอกจากนี้กระเทียมยังอาจมีปฏิกิริยากับยาเฉพาะบางชนิดทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงหรือเพิ่มผลข้างเคียงได้ จึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนหากต้องการกินกระเทียมในปริมาณมากขณะรักษาโรค ส่วนสตรีมีครรภ์ก็เป็นอีกกลุ่มที่ควรระมัดระวังไม่จำเป็นต้องงดกระเทียมทั้งหมดแต่ควรทานในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะอัลลิซินในกระเทียมมีรสเผ็ดร้อนหากทานมากเกินไปอาจกระตุ้นเยื่อบุกระเพาะอาหารทำให้ปวดท้องท้องเสีย หรือแน่นท้องได้ในช่วงตั้งครรภ์ร่างกายจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงมากหากระบบย่อยอาหารมีปัญหาไม่เพียงกระทบต่อแม่แต่ยังส่งผลทางอ้อมต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ด้วย สรุปคือถ้าทานกระเทียมในปริมาณที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายได้รับประโยชน์หลายอย่างเช่นฆ่าเชื้อเสริมภูมิคุ้มกัน และปกป้องหลอดเลือดแต่เราก็ต้องรู้ข้อควรระวัง และกลุ่มเสี่ยงที่ควรเลี่ยงด้วย การดูแลสุขภาพที่แท้จริงไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรดีแต่อยู่ที่รู้ว่าอะไรเหมาะกับเรา และต้องทานอย่างสมดุล ต่อไปเป็นข้อควรระวัง 3 ข้อในการทานกระเทียม ที่ไม่ว่าชายหรือหญิงหากรู้ไว้เร็วจะยิ่งได้ประโยชน์ ข้อควรระวังข้อที่ 1 ทานในปริมาณที่พอเหมาะ ถึงกระเทียมจะดีแค่ไหนก็ไม่ได้แปลว่ากินเยอะแล้ว จะยิ่งดีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่าการทานกระเทียมมากเกินไปจะทำให้เกิดผลเสียหลายอย่าง จากมุมมองด้านโภชนาการ ส่วนประกอบบางชนิดในกระเทียมอาจรบกวนการดูดซึมวิตามิน B ของร่างกาย ซึ่งวิตามิน B มีความสำคัญต่อระบบประสาท และการเผาผลาญพลังงานหากขาดวิตามิน B อาจทำให้รู้สึกอ่อนเพลียสมองล้า หรือความจำถดถอยได้ สำหรับดวงตาการทานกระเทียมในปริมาณมาก และต่อเนื่องมีโอกาสทำให้เกิดการระคายเคืองตาเยื่อบุตาอักเสบ หรือเปลือกตาอักเสบได้ โดยทั่วไปแนะนำให้ทานกระเทียมวันละครั้งหรือวันเว้นวันครั้งละ ประมาณ 2-3 กลีบก็เพียงพอที่จะได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพ โดยไม่เสี่ยงผลข้างเคียงมากเกินไป ข้อควรระวังข้อที่ 2 ไม่ควรทานตอนท้องเสีย เวลาท้องเสียระบบลำไส้ทั้งหมดอยู่ในสภาวะอ่อนล้าเยื่อบุลำไส้เปราะบางกว่าปกติการบีบตัวของลำไส้ก็ผิดปกติ ในช่วงนี้หากไปกินกระเทียมที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อนและกระตุ้นสูงเข้าไปจะยิ่งทำให้เลือดข้างในผนังลำไส้เกิดการบวม และเพิ่มการซึมผ่านของของเหลวออกมาในลำไส้ทำให้อาการท้องเสียรุนแรงขึ้นท้องเสียบ่อยน้ำออกมากขึ้นเสี่ยงต่อการขาดน้ำได้ง่าย โดยเฉพาะคนที่ระบบย่อยอาหารอ่อนแออยู่เดิมหากฝืนทานกระเทียมในช่วงท้องเสียจะสังเกตได้เลยว่าจำนวนครั้งในการถ่ายเพิ่มขึ้น และอาการปวดท้องรุนแรงขึ้น ข้อควรระวังข้อที่ 3 ไม่ควรทานตอนท้องว่าง ขณะที่ท้องว่างกระเพาะอาหารไม่มีอาหารอื่นช่วยลดการระคายเคือง ส่วนประกอบที่มีฤทธิ์กระตุ้นในกระเทียมเมื่อเข้าไปสัมผัสเยื่อบุกระเพาะ โดยตรงจะยิ่งทำให้เกิดการคั่งเลือดบวมน้ำหรือแม้กระทั่งเป็นแผลในกระเพาะได้ งานวิจัยบางชิ้นพบว่าการกินกระเทียมตอนท้องว่างจะทำให้การหลั่งกรดในกระเพาะเพิ่มขึ้น ซึ่งกรดส่วนเกินนี้จะทำลายเยื่อบุอย่างต่อเนื่องหากทานแบบนี้ไปนานๆอาจนำไปสู่โรคกระเพาะเรื้อรังได้ แต่ถ้าทานกระเทียมพร้อมอาหารหลักเช่นข้าวหรือกับข้าวอื่นๆอาหารเหล่านี้จะช่วยทำหน้าที่เป็นตัวกันชน ลดการระคายเคืองของสารในกระเทียมต่อเยื่อบุกระเพาะได้ ในปริมาณพอเหมาะกระเทียมที่กินพร้อมอาหารยังช่วยล้างพิษฆ่าพยาธิและช่วยป้องกันโรคบิดได้ด้วย อย่างไรก็ตามหลังทานกระเทียมหลายคนจะรู้สึกว่ามีกลิ่นปากนั่นเป็นเพราะสารระเหยในกระเทียมถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้วขับออกทางลมหายใจผ่านปอด ดังนั้นหลังมื้อที่มีกระเทียมมากๆควรบ้วนปากแปรงฟัน หรือเคี้ยวสมุนไพรที่ช่วยดับกลิ่นปากเพื่อรักษาสุขอนามัยในช่องปาก แล้วสรุปว่ากระเทียมทานแบบดิบหรือแบบสุกดีกว่ากัน หากดูในแง่สารสำคัญและฤทธิ์ฆ่าเชื้อการทานกระเทียมดิบ จะได้ประโยชน์สูงสุดเพราะอัลลิซินซึ่งเป็นสารสำคัญหลักจะถูกสร้างขึ้นเมื่อกระเทียมถูกบดหรือทุบและจะถูกทำลายได้ง่ายเมื่อโดนความร้อน งานวิจัยชี้ว่าสาเหตุที่กระเทียมมีฤทธิ์เด่นในการฆ่าเชื้อก็เพราะมีสารอัลลิอินและเอนไซม์อัลลิอินเนส เมื่อเราบดกระเทียมสารสองชนิดนี้จะสัมผัสกันในอากาศและเปลี่ยนเป็นอัลลิซิน อัลลิซินมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและไวรัสได้อย่างแข็งแรง แต่เมื่อผ่านการผัดต้มทอดด้วยไฟแรงๆอัลลิซินจะสลายตัวทำให้ฤทธิ์ฆ่าเชื้อลดลงอย่างมาก หากต้องการให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากกระเทียมแนะนำให้บดหรือโขลกกระเทียมให้ละเอียดแทนการสับหยาบ ทิ้งกระเทียมที่บดแล้วไว้ประมาณ 10-15 นาทีให้สารอัลลิอิน และเอนไซม์ทำปฏิกิริยาให้เต็มที่จึงค่อยนำไปทานหรือปรุง วิธีที่ดีเช่นใช้กระเทียมสดทำยำน้ำจิ้มหรือกินคู่กับเกี๊ยวโดยผสมกับน้ำส้มสายชูและน้ำมันงาเล็กน้อยก็เป็นวิธีทานที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ อีกวิธีหนึ่งคือดองกระเทียมด้วยน้ำตาลและน้ำส้มสายชูวิธีนี้จะช่วยลดความเผ็ดร้อนลงแต่ยังคงคุณค่าทางโภชนาการจำนวนมากไว้ได้แถมยังช่วยลดไขมันในเลือดป้องกันโรคหัวใจและภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายได้ในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะจะกินกระเทียมดิบหากใครที่กระเพาะอาหารไวต่อการระคายเคืองเมื่อกินกระเทียมดิบแล้วแสบหรือแน่นท้องอาจเลือกทานแบบสุกในปริมาณน้อยแทน เพียงแต่ตอนผัดไม่ควรใช้ไฟแรงจัดนานๆแนะนำให้ใส่กระเทียมใกล้ช่วงท้ายของการปรุงเพื่อช่วยรักษาสารอาหารที่มีประโยชน์เอาไว้ให้มากที่สุด สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะทานดิบหรือสุกกระเทียมก็มีข้อดีในแบบของตัวเองการเลือกวิธีทานให้เหมาะกับสภาพร่างกาย และความชอบส่วนตัวจะช่วยให้เราใช้ประโยชน์จากกระเทียมได้อย่างปลอดภัยและคุ้มค่าที่สุด นอกจากการกินแล้วกระเทียมยังมีเคล็ดลับการใช้งานที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งคือ การเอากระเทียมวางไว้ใต้หมอน ซึ่งมีประโยชน์ตามมาได้ถึง 4 ข้อ ประโยชน์ข้อแรกช่วยส่งเสริมการนอนหลับ ในยุคที่ชีวิตเร่งรีบเต็มไปด้วยความเครียดการนอนดึกนอนหลับไม่สนิทตื่นบ่อย หรือฝันเยอะกลายเป็นปัญหาของใครหลายคน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานอนไม่ค่อยหลับลองเอากระเทียม1-2 กลีบวางไว้ใต้หมอนก่อนนอนก็ได้ น้ำมันหอมระเหยในกระเทียมมีฤทธิ์ช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลาย และช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้นงานวิจัยบางส่วนชี้ว่าสารเคมีบางชนิดในกระเทียมสามารถช่วยปรับสมดุลระบบประสาทลดความวิตกกังวล และช่วยให้เข้าสู่ภาวะหลับลึกได้ดีขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 2 ช่วยยับยั้งไรฝุ่น ไรฝุ่นเป็นตัวการสำคัญของอาการแพ้ผื่นคันและสิวขึ้นตามตัวพวกมันมักเจริญเติบโตบนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนและฟูกที่นอน ถึงแม้วิธีหลักในการกำจัดไรฝุ่นคือการซักตากแดด และทำความสะอาดเป็นประจำแต่การวางกระเทียม 2-3 กลีบไว้ใต้หมอนก็สามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของไรฝุ่นได้บางส่วน เพราะในกระเทียมมีสารที่มีฤทธิ์ต้านจุลชีพตามธรรมชาติ สามารถยับยั้งการเติบโตและการแพร่พันธุ์ของจุลินทรีย์และไรฝุ่นบางชนิด ได้ทำให้ผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ลดลง ประโยชน์ข้อที่ 3 บรรเทาอาการเวียนศีรษะและปวดหัว หลายคนมีอาการเวียนหัวปวดศีรษะเนื่องมาจากพักผ่อนน้อยเครียดหรือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ การวางกระเทียม 2-3 กลีบไว้ใต้หมอนก่อนนอนอาจช่วยได้ในบางกรณี เพราะสารบางชนิดในกระเทียมช่วยส่งเสริมการไหลเวียนเลือดในบริเวณศีรษะเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐานของร่างกาย และช่วยให้กระบวนการล้างพิษของอวัยวะต่างๆทำงานได้ดีขึ้นลดภาระของร่างกาย จึงอาจช่วยบรรเทาอาการเวียนหัวและปวดศีรษะได้ งานวิจัยทางการแพทย์บางส่วนยังพบว่าสารบางตัวในกระเทียมมีฤทธิ์ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเพิ่มปริมาณออกซิเจนที่ไปเลี้ยงสมอง ประโยชน์ข้อที่ 4 ไล่ยุงตามธรรมชาติ ฤดูร้อนหรือช่วงอากาศชื้นมักเป็นช่วงที่ยุงชุกชุมยุงไม่เพียงแต่กัดให้คัน และน่ารำคาญแต่ยังอาจเป็นพาหะของโรคหลายชนิด ผลิตภัณฑ์กันยุงทั่วไปมักมีสารเคมีที่อาจก่อการระคายเคือง โดยเฉพาะกับเด็กเล็กหรือผู้ที่แพ้ง่าย กลิ่นของกระเทียมมีคุณสมบัติในการไล่แมลงตามธรรมชาติ โดยเฉพาะยุง เพียงปอกเปลือกกระเทียมแล้ววางไว้ใต้หมอน หรือบริเวณหัวเตียงยุงจำนวนมากจะไม่กล้าเข้าใกล้เพราะไม่ชอบกลิ่นฉุนของกระเทียม วิธีนี้เป็นวิธีไล่ยุงแบบธรรมชาติปลอดภัยเหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ หากคุณอาศัยอยู่ในชนบทหรือพื้นที่ที่มียุงเยอะลองใช้วิธีง่ายๆนี้ดูนะครับ สุดท้ายนี้ถึงแม้กระเทียมจะดูเป็นเพียงเครื่องปรุงเล็กๆในครัว แต่ถ้าเราเข้าใจคุณสมบัติข้อดีข้อเสียวิธีทาน และวิธีใช้ให้ถูกต้องกระเทียมก็สามารถกลายเป็นยาใกล้ตัวที่ช่วยดูแลสุขภาพเราได้อย่างดี อย่าลืมว่าการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด คือการทานอาหารให้สมดุลเลือกในสิ่งที่เหมาะกับร่างกายของตัวเอง และรู้จักข้อจำกัดของเรา หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรักเพื่อให้พวกเขามีความสุขทุกวันไปด้วยกันนะครับ